สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ SoomnyViviiCh แล้ววันนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม House Flipper นั่นเองครับผม จะบอกเลยว่านะคะ quest ในวันนี้เนี่ยเราจะต้องไปทำความสะอาดบ้านกันหน่อยแล้วคราวที่แล้วเนี่ยเราไปแบบว่าทุบบ้านนู่นนี่นั่นเออป้าเดี๋ยวเรามาดู quest กันดีกว่าแล้วจะบอกว่านะคะวันนี้เนี่ยปางได้แต่งบ้านใหม่แล้วทุกคนโอ้โหจะบอกเลยว่ามินิมอลสุดๆค่ะนี่ก็คือบ้านแสนสุขของเรานั่นเองค่ะทุกคนนี่ใช้เวลาแต่งนานมากก็ประมาณแบบ สิบห้าชั่วโมง <laughs> คีเวอร์นี่นะคะก็อย่าเพิ่งไปดูห้องน้ำนะห้องน้ำยังไม่ได้แต่งนะก็สิ่งแรกที่เราติดเข้ามาเพิ่มนะคะก็คือผ้าม่านนั่นเองค่ะทุกคนโอ้โหเอาไว้บังแดดตอนเช้านะคะแล้วก็มีตู้ปลาของน้องบิลลี่ด้วยจะบอกเลยว่าน่ารักมากๆนี่เราสามารถปิดไฟเปิดไฟน้องได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราทำให้ดูอะอะยังไงแล้วก็ประตูนะคะได้เปลี่ยนใหม่แล้วอ่ามีการติดหลอดไฟเพิ่มขึ้นมาเฮ้ยนี่คืออะไรเฮ้ยบ้านสว่างสดใสบ้าบอเราก็มีการปลูกต้นกระบองเพชรไว้แบบว่านั่งทำงานแล้วก็ดูต้นไม้ไปด้วยนะคะนี่มีโต๊ะตั้งคอมมาแล้วจากที่เราเอาคอมเนี่ยตั้งไว้ที่พื้นมาโดยตลอดนะคะเตียงนอนก็ได้การเปลี่ยนใหม่นะคะไม่ได้ใช้เป็นโซฟาวัวอีกแล้วนะคะเป็นเตียงนอนเพิ่มเข้ามานะแล้วก็ติดผ้าม่านให้ครบอ้าวสวยเหมือนกันนะเนี่ยห้องน้ำก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะก็เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำบ้านคนอื่นเขากันนะห้องน้ำบ้านตัวเองยังไม่ต้องเข้าไปเดี๋ยวเราไปดู quest กันดีกว่าค่ะวันนี้จะขอเป็น quest เบาๆเบาๆแบบทำความสะอาดบ้านแล้วกันนะเพราะว่าคราวที่แล้วได้ทุบบ้านจนกล้ามขึ้นเลยค่ะเขาได้บอกไว้นะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของนักศึกษาค่ะนักศึกษาที่ย้ายออกอะไรประมาณนี้ก็จะน่าจะไม่อะไรมากหรอกมั้งเพราะว่าเด็กเด็กนักศึกษาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนเรียบร้อยทุกอย่างมันก็น่าจะแบบ perfect ทำได้ง่ายๆไปเราเริ่มเข้าไปในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนตุ้งเต็งตุ้งเต็งขอโทษนะคะขออนุญาตเข้าบ้านหน่อยนะคะ Oh my gosh ดูสิค่ะทุกคนรู้เลยนะเนี่ยว่ามีปาร์ตี้อ่ะเออเดี๋ยวดูให้หมดทุกห้องก่อนกลิ่นอะไรเนาะอือหือสกปรกมากเดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อนแล้วกันโหต้องใช้มือหยิบจริงๆเหรอโอ้โหรกไม่ไหวอ่าเดี๋ยวเราจะใช้เป็นไม้กวาดมหัศจรรย์นะคะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปห้องแรกกันเลย อื้อหือ โอ้เก็บซะหน่อยก็ไม่ได้ หูทุกคนดูดิ คราบสกปรก เดี๋ยวเรามาหยิบขวดออกไปทีละขวดเลยนะคะ แสดงว่าเมื่อคืนจัดหนักกันเลยละสิท่า ว้าว
โอ้ย
นี่นี่เท่ามานี่งูฉกเลยนะ ฉกกระปก
อ้าวไม่จริงเก็บขวดก่อน เราไม่สามารถจะขายของได้ถูกไหม อืม โอ้
เดี๋ยวเรากวาดพื้นซะหน่อยค่ะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าไม้กวาดอันนี้นี่ยี่ห้ออะไรนะคะ จะบอกว่ากวาดได้ทุกพื้นทุกสภาพผิวไม่ว่าจะเป็นพื้นเพดานฝ้าหรือแม้กระทั่งหลังคาบ้านนะคะ ไม้กวาดอันนี้นี่คือมหัศจรรย์มากเลยทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเราต้องคีนหน้าต่างให้เขาด้วยนะคะ น้องๆจ๊ะ เคยไหมจ๊ะที่จะทำความสะอาดกันเอง เผอิญว่าดิฉันนะคะ เป็นแม่บ้านที่รักความสะอาดยิ่งชีพ ฉะนั้นต้องขออนุญาตอนุญาตที่จะทำความสะอาดบ้านของพวกคุณหน่อยนะคะ รับรองว่ายุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมแมลงสาบสักตัวก็จะเคี้ยวให้หมดเลยจ้ะ แล้วเราก็ต้องติดตั้งเครื่องฮีเตอร์นะคะ ฮีเตอร์ ติดตั้งฮีเตอร์ให้กับที่ที่ที่แห่งนี้ เอาเป็นฮีเตอร์แบบเล็กๆก็พอนะ ตอนแรกว่าจะติดอันใหญ่แต่แบบห้องมันเล็กไง ฉะนั้นเราติดเป็นฮีเตอร์อันเล็กนะคะ มาติดตั้งกันเลย
วุ๊บเข้าให้ อืมคิดก่อน
เรียบร้อย อ่า perfect แล้วห้องนี้ ไปห้องต่อไปกันเลย ขอให้จะเจอห้องสกปรกมาก ขอแบบเจอแบบนิดหน่อยนิดหน่อยนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ถามจริงๆเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงเนี่ย เริ่มจากการเก็บขยะ
ไม่อยากจะนึกเลยนะว่าคราบแบบบนเตียงนี้คือคราบอะไร ไม่ขอนึกแล้วกันนะคะ มันต้องเป็นเรื่องที่น่าหวาดกลัว
อ่า จากนั้นนะคะ เราจะเริ่มทำการใช้ไม้กวาดแสนวิเศษ รบคราบทุกอย่าง เอ้ย บ้านะ ทำไมไม้กวาดมันถึงรบคราบแบบสเปรย์บนผนังได้ด้วยอะ นี่มันไม้กวาดมหัศจรรย์ของแฮร์รี่พอตเตอร์ ผมได้ไปขโมยมาจากฮอกวอตส์ อืม จริงๆแล้วนะคะ ไม้กวาดนี้เนี่ยแฮร์รี่เอาไว้ขี่นะคะ แต่ปามาทำความสะอาดบ้านนะ เพอร์ซี่แจ็คสันกับสายฟ้าที่หายไปใช่ไหมคะ อันนี้คือ Soomny กับคราบที่หายไป หายไปไหน บอกมา เฮ้ อย่าบอกนะว่าอันนี้ก็ ฮะ ขยะเหรอเนี่ย รูปมันก็สวยออก ไม่นึกเลยนะคะว่ามันจะเป็นขยะ เอาเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วสำหรับห้องห้องนี้ เดี๋ยวเราไปต่อห้องต่อไปกันเลยดีกว่า ปิดไฟให้ด้วยจ้า ขออนุญาตนะจ๊ะ ห้องสุดท้ายแล้ว เฮ้ย เขาบอกว่าที่นี่นะคะ มีแมลงสาบเยอะมากมาย โอ้พระเจ้า ขนลุก ขนลุกมาก ทุกคนมัน โอ้โห โอ้โห กองทัพแมลงสาบ หูยไม่คิดว่ามันจะสกปรกขนาดเนี้ย คือเห็นแค่ข้างหน้าก็คิดว่ามันจะเป็นห้องเล็กๆไง บ้านเล็กๆ หลังเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย ไม่คิดเลยนะคะ ไม่คิด ไม่ฝัน ว่ามันจะแบบขนาดนี้ทุกคน คือเขาน่าจะเป็นนักศึกษาที่เช่าบ้านอยู่รวมกันเป็นฝูงนะคะ รวมกันหลายคน เออ เป็นฝูงไม่ได้ ต้องอยู่หลายคน แล้วก็แบบมีปาร์ตี้จัดหนักอะไรแบบเนี้ย แล้วก็แบบไม่ได้เก็บบ้าน แล้วก็ให้เรามาเก็บให้อะไรอย่างเงี้ยทุกคน โอ้โห มันแบบสกปรกมาก เดี๋ยวเราติดตั้งซิงค์ให้เขาก่อนนะคะ หืม นี่ลอกกันซะซิงค์แตกเลยนะ
มาติดตั้งซิงค์ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ใช่ติดตั้งอย่างมีเสียงเลยอะ น่ารักเชียว ไปครับผม เรียบร้อยยังเออประกอบให้เสร็จเออปิดฝา ดึงอันนี้ใส่ท่อ
เรียบร้อยสำหรับซิงค์น้ำหนึ่งอันและอีกอันนึงนะคะก็คือเราจะติดเอ่อเป็นฮีเตอร์ในห้องน้ำนะคะ อ่าฮีเตอร์ในห้องน้ำ
ก็ที่นี่ก็เป็นเมืองหนาวนะคะ ฉะนั้นเราต้องติดฮีเตอร์ด้วย ไม่งั้นเนี่ยอาจจะหนาวตายได้ อ่าฮีเตอร์ติดไม่ยากติดไม่ยาก ติดเหมือนกับข้างนอกเลยค่ะ แค่หมุนๆนะ ว้าว ว้าว
พร้อมหนึ่งสองสาม อ้า ปิดประตูปิดประตูเดี๋ยวมันหนีกดตัว อี และดูดเลยค่ะ อ้า อุ้ยอุ้ยขนลุก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้ามาแล้วมาแล้วแล้ววาย วายมันเยอะขนาดนี้ได้ยังไง โอ้ยขนลุก
โอ้ยโอ้ย เอาเร็วเข้ามาให้หมด เร็วเร็ว เข้ามาให้หมด อย่า
โอเค อีกกองนึง มา อือหือ นี่มันแมลงสาบจริงๆใช่ไหม โอ้โหมีอีก เดี๋ยวเก็บขยะก่อน Oh my god อ๋อขนลุกขนลุกคันมือ โอ้ยทุกคนคันมืออ๋อมันยั้วเยี้ยมากคันหัวด้วยโอ้ยยั้วเยี้ย อ้า ขยะแขยงมาก เดี๋ยวเราเก็บขวดก่อนค่ะห้องเนี่ยเอาให้สะอาดก่อน เราจะไม่รับเคสที่เป็นแบบ ปาร์ตี้อะหลังปาร์ตี้แบบนี้แล้วโหเคสหลังปาร์ตี้นี่คือแบบสุดจริง ขวดเคิร์ดนี่แบบโอ้โหรวยอะวันเนี้ยเก็บขวดขายรวยเลย บอกตรงนี้เลยนะคะอาชีพเก็บขวดขายเนี่ยบ้านนี้เนี่ยทำให้เรามีรายได้หลักสิบล้านเลยทีเดียวต้องขอขอบคุณเจ้าบ้านจริงๆนะคะที่พาเรามาเก็บขวดที่นี่ ไม่งั้นเนี่ยเราคงไม่เป็นมหาเศรษฐีแบบนี้ อ่า โอ้ยมาแล้วมาแล้ว เอาละหนึ่งสองสาม อย่าให้มันรอดไปได้สักตัวเลยนะ เก็บให้หมด เก็บให้หมด โอ้โห โอ้โห ว้ายอย่าเข้าไปใกล้มากเดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวเหยียบ เดี๋ยวมันไต่ขึ้นขาวายวายวาย ระวังระวังระวัง ระวังนะฮะระวังนะฮะไปแล้วฮะอุ้ยลูกเล็กเด็กแดงเต็มไปหมดเลย โอ้โหแมลงสาบตัวเล็กตัวน้อยคือแบบเยอะอะ มาไม้กวาดวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในบ้านหลังนี้ Soomny แน่นอน มาทั้งสวยทั้งเก่งทั้งรักความสะอาดแบบนี้ เฮ้ย ทำไมยังเป็นเรานะ ทำไมนะ ทำไมถ้าเป็นเราที่ต้องเอามือไปจับแมลงสาบ <laughs> โอ้ย my god จุบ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  จุบจุบจุบวะ โห บนบนนี้ก็มีขวดแล้วเนี่ย ในซิงค์นี่นะคะเราไม่ต้องใช้พวก cotton เอ้ยไม่ใช่ cotton bud ดิเขาเรียกว่าสกอตไบรท์นะไม่จำเป็นค่ะเพราะว่าเราสามารถใช้ไม้กวาดวิเศษของเรากำจัดคราบสกปรกในซิงค์น้ำได้ คุ้มในคุ้มค่ะ จัดให้เข้าที่ซะหน่อย นี่ จะบอกเลยว่าของพวกนี้นี่มันต้องจัดให้สวย เจ้าบ้านจะได้แบบเออ บริษัทนี่นี่มันทำงานดีจริงๆอะไรแบบนี้นี่ เมื่อเราได้รับคำชมเชยนะคะเราก็จะได้รับงานใหม่ๆเพิ่มขึ้นมากมาย ฉะนั้น ทุกระดับประทับใจ Soomny แอร์ไลน์ รับใช้ท่านในวันที่ท่าน รู้สึก สกปรก <laughs> ไปห้องต่อไป โอ้โหยบอกเลยว่าไม่กลัวหรอกขยะแค่เนี้ย แมลงทรงแมลงสาบก็จัดการไปหมดแล้ว ขวดที่ก็ขายจนรวยแล้ว อ๋อหอยอ๋อหอย อ๋อหอย ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 
One hour later.
บ้าบอ สวยนะเนี่ย เช็ดอีกสักนิด นี่คราบสกปรกทั้งหลายนะคะเดี๋ยวเราออกไปให้หมดเลย อ่า เรียบร้อยห้องสุดท้าย อ่าเก็บแบบเร็วๆเลยค่ะเพราะห้องนี้ไม่มีแมลงสาบนะคะ ว้าวบอกเลยว่าง่ายหมูหมูหมูหมาหมาปลาปลาไก่ไก่เลย เออสวยละ ประมาณนี้นะ โอเคนะ ห้องก็ไม่มีอะไรแปลกแยกแล้วนะอ่ะเปิดหน่อยโอเค บ้านประมาณนี้นะคะห้องเรียบร้อยนะคะทางเดินสวยยัง ก็โอเคแล้วนะก็ไม่มีที่ไหนสกปรกแล้ว งั้นขอรับเงินไปเลยแล้วกันนะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ สวย โอ้โห สะอาด เทียบเท่าบ้านใหม่ คุณพระ มีความสามารถนะเนี่ย โอ้ ไม่อยากจะเชื่อฝีมือตัวเองจริงๆค่ะทุกคน โอ้ อู้ขนลุก คิดถึงแมลงสาบขนลุก เอาละค่ะทุกคนก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับการไปทำความสะอาดบ้านของเด็กนักศึกษาที่สกปรกขั้นสุดของเราค่ะ จะบอกเลยว่านะคะ ถ้าเกิดว่ามีจ็อบแบบนี้เข้ามาอีกก็รับนะคะ เพราะเราสามารถรับมือกับแมลงสาบได้แล้ว แล้วเมื่อกี้ก็ได้เงินมามหาศาลเลยค่ะ เราก็อาจจะไปแต่งบ้านใน part ต่อไปนะคะ อาจจะมีการทำห้องน้ำเพิ่มนะเอาล่ะค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของ SoomnyVivi แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เราจะไปทำความสะอาดบ้านไหน เราจะไปต่อเติมบ้านของใคร เดี๋ยวเราไปรอดูพร้อมๆกัน วันนี้ไปแล้วนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เฮ้ยทุกคน กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง SoomnyVivi ได้ยัง ถ้ายังอ่ะ รีบไปกดเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย
ซีซีกินข้าว
เฮ้ยทุกคนแม่เรียกแล้วจีต้องไปแล้วนะ อย่าลืมอ่ะอย่าลืมไปแล้วนะ บ๊ายบาย